สวัสดีครับ กลับมาพบกับออฟอีกหนึ่งคลิปนะครับ ก็ยังอยู่ที่โกดังบางนานะ ด้านหน้าออฟเป็นไบเทคนะครับนี่วันนี้มีงานรับปริญญาด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเส้นถนนบางนาตราดนะครับ ก่อนถึงสี่แยกบางนาก็จะเจอโกดังนะครับรถหมดสัญญาเช่าบริษัท รถดีเด็ดนะครับ หรือบริษัทอาคเนย์แคปิตอลนะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันนะครับ ที่ออฟจัดจำหน่ายนะ นี่วันนี้ ก็มีรถเข้าใหม่เอาใจสาย7ที่นั่งนะครับ เป็นเจ้านี้เลยครับ ISUZU MU-X นะครับ นี่ปี 20 ขับ 4 เครื่อง 3,000 นะ 177 แรงม้านะครับ และที่สำคัญก็ อย่างที่ทราบครับลำดับเดียวบริษัทอาคเนย์เช่นเดิมครับ นี่ รถสวยๆเลยนะมีหลายคันนะออฟก็จะรีวิว คันนี้นะครับ แต่ว่ามีหลายคันเลยนะ แต่ก็ติดจองค่อนข้างเยอะแล้วนะครับเนี่ยครับ เดี๋ยวพาไปชมก่อน หลายคันเลยนะครับ นี่มีหลายคันเลยไม่ 60,000 70,000นะครับ แล้วก็ ไม่ไป หลักแสนนะครับนี่แบบไม่27,000ก็โดนจองแล้วนะครับ รถสเปคเดียวกันหมดเลยนะครับ ขับ4นะครับ จากหน่วยงานนะ วันนี้ก็ นะครับ พามาชม7ที่นั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีทางฝั่ง ฝั่งนู้นอีกนะครับฝั่งนู้นอีก นี่ก็มีจอดเริ่มเข้ามาเรื่อยๆครับทยอยกลับเข้ามาเรื่อยๆนะ นี่ นะครับ MU-X นะครับ7ที่นั่งขับ4ลูกค้าสนใจก็รีบเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ มีติดจองกันไปแล้วนะครับ นะครับ ปี 20 เลย อันนี้ก็ อากาศอุณหภูมินะครับ ลานบางนานะครับ ร้อนระอุเลยจริงๆนะครับ นี่ขนาดยังไม่เมษานะ ยังร้อนขนาดนี้เลยนะครับ คันนี้ที่ออฟจะรีวิวนะครับ นี่ครับ อย่างที่เกริ่นนำครับ เจ้า ISUZU MU-X นะครับ ปี 20 นะครับ เครื่อง 3,000 ขับ 4 นะ นี่หน้าหล่อๆเลยนะครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับ เป็น LED แล้วนะครับ ไฟลูกแก้วนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับ มาให้แบบครบๆเลยกระจังหน้าแบบดุดันแบบนี้เลยนะครับ ตามสไตล์ ISUZU เลยนะครับ นี่มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ อันนี้ก็มาจาก หน่วยงานนะครับ นี่การปกครองนะ แต่เราไม่เอ่ย ชื่อ ว่ามาจากตรงส่วนไหนนะครับ เป็นของงานหน่วยงานการปกครองนะ นี่ นะครับสวยๆแบบนี้นะครับเขาก็มาคัดรถให้เองนะครับเนี่ยครับเซลล์ดูรถให้เองนะครับแดดเปรี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับก็มานำเสนอกันนะครับ มาเดี๋ยวไปชมภายในกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดภายในกันก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกัน ภายนอกนะครับห้องเครื่องนะครับ ภายในนะครับเป็นเบาะหนังนะครับสีดำนะครับของคูแม็กนะครับนี่ แล้วก็ ตัวเป็น เลื่อนนะครับปรับระดับเบาะก็เป็น ไฟฟ้านะครับนี่เลื่อนหน้าถอยหลังนะครับ เอนหลังนะครับเอนหน้านะครับนี่ อึ๊บ ภายในนะครับ คันนี้นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 64,742 กิโลเมตรนะครับเลขไมล์แท้แน่นอนครับอย่างที่อ๊อฟแจ้งเลยการันตีไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนนะครับ รถทุกคันของออฟนะครับรถหมดสัญญาเช่านะครับเป็นรถป้ายแดงมือหนึ่งแล้วก็ให้จากหน่วยงานเช่านะครับหน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนนะครับนี่ นะนี่ ดูอันนี้เพิ่งเข้ารับการบริการนะครับ <coughs> เข้ารับ การบริการที่ไมล์ 63,000 นะ 63,000 นะครับอันนี้ก็จาก กาฬสินธุ์นะครับจากกาฬสินธุ์ สลับยางถ่วงล้อน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็ไปเข้าอีกทีหนึ่งที่ไมล์ 70,000 นะครับ อย่างที่บอกครับ เรา เข้าศูนย์เช็คระยะทุกระยะนะครับลูกค้ามั่นใจนะครับตัดเรื่องการกอไมล์ได้เลยนะครับรวมถึงลูกค้าสามารถนำนะครับ ตัวเลขถังนะครับไปเช็ค ศูนย์ได้นะครับนี่ก็ เชื่อใจครับแน่นอนครับไม่มีกอไมล์แน่นอนนะครับ หน้าจอนะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะ เป็นแบบทัชสกรีนนี่ปึ๊บนี่มีระบบนำทางนะครับเป็นเนวินะ ก็ ใช้งานได้เลยนะครับ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะ แอร์ออโต้นะครับผม แล้วก็ เครื่องเล่นก็จะเป็น CD นะครับ CD นะครับนี่แบบนี้ก็ตั้งค่ามีลง media นะครับเปิดเพลง USB นะครับเชื่อมต่อ AUX Bluetooth นะครับ HDMI นะครับ นี่ เราเข้าไปเลยก็เป็นพวก map พวกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ นะ เป็น push start นะครับกุญแจ keyless นะคันนี้ที่ออฟรีวิว ทะเบียน 4867 กุญแจดอกเดียวนะก็เป็นเลขไมล์น้อยนะครับรถสวยนะครับแต่บางคันก็มี2ดอกบางคันมีดอกหนึ่งนะอันนี้เดี๋ยวลูกค้ามา ดูได้นะครับลองเลือกกันได้นะครับตอนนี้รถก็ยังมีเข้ามาเติมเรื่อยๆนะแต่ว่าก็เริ่มติดจองไปเยอะแล้วนะครับนี่ นะครับ เกียร์ออโต้แล้วก็นี่ครับ ปรับโหมดขับ4นะครับนี่เห็นไหม ขับ4ขับ2ได้หมดนะ นี่นะครับมีช่องเก็บของตรงตัว เท้าแขนด้านหน้านะครับนี่ จริงๆแล้วมีกล้องนะ เดี๋ยวผมลองปิดแป๊บนึงนะ แล้วเดี๋ยวผมลองขออนุญาตสตาร์ทให้ดูนะครับหรือว่า ตรงนี้ก็จะสามารถเปิดปิดอะไรได้นะครับตัวเลนส์นะครับ เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ใหม่นะ นี่สตาร์ทมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวกล้องด้วยนะครับกล้องบันทึกด้วยนะนี่ครับ เป็นตัวนี้นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีที่ใส่แว่นนะครับ ไฟนะครับ ส่วนของตัว พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยคันนี้โอเคเลยนะครับยังไม่หนังไม่ร่อนนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยดีเยี่ยมเลยนะครับแล้วก็ ฝั่งควบคุมฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นในส่วนของการปรับ นะครับ ตัวโหมดของวิทยุแล้วก็วอลลุ่มเสียงนะครับนี่วอลลุ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปรับเปลี่ยนโหมดได้รับสายผ่านบลูทูธนะครับฝั่งขวานี้จะเป็นตัวเหมือน Cruise Control นะครับรับ โทษครับอาจจะเป็นตัวที่ล็อกความเร็วนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วลดความเร็วในส่วนของเวลาที่ลูกค้าเดินทางไกลๆนะครับ อาจจะพักเท้าจากคันเร่งนะครับก็สามารถล็อกความเร็วแล้วก็อาจจะลดความเร็วหรือเพิ่มความเร็วได้นะครับตรงนี้ก็สามารถทำโดยปลายนิ้วมือสัมผัสเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีการ
ชาร์จข้อยแหน่
ปรับนะครับในส่วนของ มุมมองของกระจกมองข้างนะครับแล้วก็พับกระจกมองข้างนะครับปุ่ม ครับเลื่อนปรับในส่วนของกระจกนะครับก็เป็นไฟฟ้าหมดนะ ไปชม ครับ ของผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับจะมี power นะครับ เป็น AC นะ220 โวลต์นะครับ150 วัตต์แล้วก็ USB ให้2ช่องนะสามารถ ชาร์จไดร์เป่าผมอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่ว่าเน้นว่าเวลาที่ลูกค้าจะใช้ก็อาจจะบางทีมีคุณแม่บ้านคุณลูกนะครับแบบ จะเป่าผมผมเปียกแล้วรีบเดินทางก็สามารถขับรถแล้วก็ใช้ตรงจุดนี้เสียบได้ไม่แนะนำให้จอดรถ ทิ้งไว้แล้วใช้ในโหมดของพวกไฟ AC 220 นะอาจจะแบบว่าสตาร์ทรถไว้หรือว่าขับรถอยู่เงี้ยก็ใช้นะครับเพื่อให้ตัว ไฟเนี่ยหรือตัว ไดชาร์จเนี่ยได้ชาร์จไฟเข้าไปด้วยนะครับมันจะได้ไม่ทำให้แบตเตอรี่เราเสื่อมไวนะครับ นี่แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังนะครับแอร์ตอนหลัง นี่ครับ แอร์ตอนหลังแบบนี้นะครับ สั่งเปิดได้ที่ตัวด้านหน้าด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็จะมีไฟตรงนี้นะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้ปกติเลย แล้วก็มีปรับความแรงลมของตัวแอร์หลังได้นะครับ แล้วก็มีหน้าจอให้นะครับหน้าจอนี้ เป็นแบบนี้เลยนะ หน้าจอฝังมาแบบติดมาเลยนะครับ เบาะสวยๆนะครับนี่เบาะสวยๆก็พับเบาะได้ตามปกตินะ ก็พับเบาะลงมาได้ตามปกตินะครับ เพื่อให้นะครับผู้โดยสาร อีก2ที่นั่งนะครับสามารถเข้าไปนั่งด้านหลังได้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็สามารถพับลงมาแบบนี้ได้นะครับพับลงมาแบบนี้เพื่อเก็บสัมภาระ หรือเก็บของไปซื้อของนะครับท่องเที่ยวกันก็เพิ่มสเปซในการเก็บนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็มีไว้ให้นะครับแบบเพียบพร้อมนะครับแต่ว่าถ้าเราจะไปหลายท่านหน่อยก็พับเบาะขึ้นไปนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับมี นะครับ เท้าแขนตรงกลางนะ ปึ๊บ วางแก้วน้ำได้2นะครับ วางแก้วน้ำได้2นะครับ มาในรอบนอกนะครับ ไฟด้านหลังแบบนี้นะ สวยๆเลยนะครับสวยๆเลย นี่ นะครับ น็อตฝาหลังเดิมๆนะครับ ไหม เดิมเลยไม่มีรอยแกะรอยไขรอยประแจมา ทำให้เกิดริ้วรอยหรือเกิดถอดแน่นอนครับ มั่นใจรถที่ออฟดูได้เลยนะครับ นี่ครับรางน้ำนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับรางน้ำลงเม็ดองเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ สวยๆเลยด้านหลังมีตัวยึดนะครับ ห้อยของนะครับนี่สองส่วนสองจุดนะครับ นี้ยึดนะตรงนี้ก็ออฟ ถอดมาเช็คดูนะครับว่า อุปกรณ์แม่แรงนะครับครบอุปกรณ์ถอดน็อตล้อนะครับครบนะครับอันนี้ออฟก็ลองถอดมา เช็คดูเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับนี้เราก็จะเก็บเข้าไปปกติได้เลย นี่มันจะอยู่ฝั่งขวานะนี่ฝั่งขวานะฝั่งซ้ายจะเป็นร่องนะครับเก็บของได้แล้วก็มี power outlet เป็นไฟ DC 12 โวลต์นะครับด้านตอนท้ายนะครับชาร์จแบตได้นะครับสำหรับผู้โดยสารด้านตอนท้ายสุดนะครับนี่ ฝาเดิมหมดนะครับ ร่องนงร่องน้ำไม่มีสนิมนะ นี่ครับร่องนงร่องน้ำไม่มีสนิมเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ ไปชมกันที่ ห้องเครื่องกันบ้างนะครับกับขุมกำลัง 3,000 นะครับ TDI นะครับ นี่ก็ เต็มระบบครับสวยๆนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีถูกถอดนะครับนี่สวยๆเลยซียาแนวเดิมโรงงานตรงเป๊ะนะครับ นี่ ครับข้อมูลบำรุงรักษานะครับสติ๊กเกอร์อยู่ตรงจุดหมดนะครับ ครับ น็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยเลยแผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะครับนี่ครับ แก้ม ฝั่งขวานะครับไม่มี น็อตไม่มีถูกถอดรอยถลอกแน่นอนครับ ไฟเดิมโรงงานนะครับ คานรับฝากระโปรงหน้านะครับดูครับน็อตเดิมสนิทนะครับแห้งๆ น็อตเดิมสนิทแห้งๆคานไม่มีเงานะครับสติกเกอร์นะครับ ตัวแผ่นเพจเนี่ยสติกเกอร์ยังครอบแผ่นเพจอยู่เลยนะรีเวทนะครับดูรีเวท นะครับนี่ mark โอ้โหอยู่ครบนะครับซื้อรถอ่ะซื้อออฟอะครับ ถูกใจแน่นอนนะครับ ดู นี่ นะครับ เดิมหมดนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไม้แน่นอนนะครับ นี่ครับ ท่อหม้อน้ำนะครับ mark เดิมโรงงานหมดปกตินะครับทุกอย่างเดิมหมด ปกติเลยเนี่ย mark ตรงเป๊ะนะครับ นี่ไง สวยงามครับรถที่ออฟคัดมานะครับมีร่องรอยตามการใช้งานที่เปิดประกันเปิดเคลมไว้อย่างเช่นนี้ครับ รอยครูดเล็กๆบางๆนะครับขัดก็อาจจะออกนะครับแล้วก็มีรอยที่มันกินสีไปนิดนึงเขาก็จะแต้มไว้นะครับวงไว้นะครับนี่ครับมีรอยขนแมวนะครับพวกนี้ นะครับ ถ้าลูกค้า ไม่ซีเรียสนะครับ ร่องรอยที่เกิดจากการใช้งานเล็กน้อยแบบนี้นะครับเพราะมองว่าคันนี้ แทบจะล้างทำความสะอาดขัดเคลือบส่งได้เลยนะเพราะมองว่า นะครับสวยเลยคันนี้นะครับบางคันไมล์น้อยบางคันไมล์เยอะนะครับ เราก็ต้องดูในสภาพอีกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เรามองว่าคันนี้รถสวยนะครับรถสวยนะครับและก็มีหลายคันที่สวยนะ บางทีเราก็จับมารีวิวเป็นคันหนึ่งเพื่อเป็นข้อมูลนะครับให้ลูกค้าเพราะ คันอื่นๆก็จะสเปคเดียวกันหมดนะครับสเปคเดียวกันหมดขึ้นอยู่กับ สภาพภายใน นะครับรวมไปถึงพวก เลขไมล์นะครับเลขไมล์นะ อันนี้เราก็มารีวิวกันแบบตรงๆเลยนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพหรือเก็บงานเลยนะครับ แต่ว่าเวลาส่งงานเนี่ย ส่งมอบเนี่ยรถจะต้องคลีนออกให้หมดสติกเกอร์ต้องเอาออกให้หมดนะครับรถจะต้องผ่านการเคลมถ้าลูกค้าประสงค์จะให้เคลมนะครับเพราะว่าทุกคันจะถูกตัดประกันชั้นหนึ่งแล้วก็ จะมีประกันมาเปิดใบเคลมอย่างเช่นวงเนี้ยครับไว้นะครับก็จะมีค่าออกใบเคลมให้ทาง ออฟเนี่ยจะต้องทำการเคลมอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ล้างขัดเคลือบ ออกไปแบบสวยๆเลยห้องเครื่องดำเมี่ยมแน่นอนครับ ขนาดยางนะครับขนาดยาง เป็นของยี่ห้อยางเป็นของดันลอปนะครับ ขนาดยางนะครับ 265/60 ขอบ 18 นะครับ ขอบ 18 ยางเป็นปี 2024 สัปดาห์ที่ 35 นะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะครับ สัปดาห์ที่ 35 ปี 24 ครับ ใช้งานได้แบบยาวๆเลยครับ ดูครับ ช่วงล่างครับ ไม่มีสนิมเลยครับ ดำๆแบบนี้ยางอะไหล่อยู่ครบๆเลยนะครับ นี่ครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ท่านใดมองหารถ7ที่นั่งอยู่นะครับ แล้วชอบใน แบรนด์ของ Isuzu อยู่แล้วนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ คันนี้นะมีหลายคันนะ หรือถูกใจคันที่ออฟรีวิวก็ได้เช่นกันนะ นี่ นะครับ จะมีหลายคันนะ เข้ามาเลือกชมได้นะครับ ทั้งโกดัง บางนาและก็โกดังเทพารักษ์นะครับสำหรับราคาของเจ้า ISUZU MU-X นะครับ ปี 2020 เป็นขับ 4 นะครับ เครื่อง 3,000 ราคาเปิดอยู่ที่ 879,000 บาทนะ 879,000 บาทนะครับ ราคานี้ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ ราคา 879,000 บาท ซื้อสดไม่มีบวก VAT แล้วนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ เครดิตนะครับ ถ้าเครดิตดีฟรีดาวน์อยู่แล้วนะครับดอกเบี้ยขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนแล้วก็เครดิตของลูกค้าเป็นหลักด้วยนะครับ แต่ต้องเรียนตรงๆว่าถ้าเป็นการจัดไฟแนนซ์จะมี VAT 7%แล้วก็ ในส่วนของดอกเบี้ยนะครับ เป็นเรื่องปกติทุกสถาบันการเงินที่เป็นการจัดไฟแนนซ์นะครับ แต่ถ้าซื้อสดก็ราคานี้เลยนะครับ มีค่าโอน 2,700 บาทนะครับ ส่วนราคาตัวรถจบที่ 879,000 บาทเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ เจ้า MU-X นะครับ ปี 20 นะครับ หรือเข้ามาอยากทดลองขับหรือ มาเลือกดูเลขทะเบียน เลขไมล์รถได้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0632290535 นะ 0632290535 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ออฟได้เลยนะ แล้วนัดหมายเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสามารถได้ออฟถ่ายวิดีโอ รูปภาพนิ่ง รวมถึงวิดีโอคอลคุยกันได้นะครับ เพื่อความสบายใจนะครับว่าเรามีรถให้ลูกค้าอยู่จริง ๆ แน่นอนนะครับ ก็ยังไงแล้วรีบทักทายเข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีรถใหม่ๆเข้ามาหรือรถแบบประเภทไหนเข้ามาออฟก็จะรีวิวนะครับ เป็นข้อมูลให้ลูกค้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ